สามสองหนึ่งสวัสดีค่ะ พบกับนัทอีกแล้วนะ ที่ร้าน Siam TPL Maxshop วันนี้นะคะ มีรถ Fortuner ค่ะ นัดกันเอาไว้แล้วว่าจะมาเปลี่ยนโช๊คนะคะ เขาเลือกโช๊คเป็นโช๊ค Robust ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นโช๊คน้ำมันค่ะ ที่สามารถปรับได้ทั้งหมด สิบสอง ระดับนะคะ นี่คันนี้เลย Fortuner คันนี้ มาใส่โช๊ค Robust ค่ะ จะเป็นโช๊ค Robust ตัวนี้นะ โช๊ค Robust ตัวนี้นะคะ อย่างที่แจ้งไปเนาะว่ามันจะเป็นโช๊ค น้ำมัน เป็นโช๊คน้ำมันนะคะ ที่สามารถปรับได้ทั้ง สิบสอง ระดับ มากับตัวโช้คกระบอกสีทองค่ะ นี่ นี่นะคะ จุดที่บอกว่าสามารถปรับได้ทั้งหมด สิบสอง ระดับ ด้านนี้จะเป็นโช้คด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นโช๊ค Robust นะคะ รุ่น อาร์ บี ทู ปรับตรงนี้สามารถหมุนได้เลย อันนี้ก็จะเพิ่มเลเวลให้มันมากขึ้น อ่ะแต่เรากลับไปที่หนึ่งเหมือนเดิมก่อนนะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโช้คหน้านะคะ ตัวโช้คหน้าเนี่ยมันสามารถปรับ strut ได้ด้วยปรับความสูงต่ำก็คือตัวนี้จะปรับมาเป็น standard นะ แล้วถ้าเกิดว่าปรับขึ้นปรับลงเนี่ย มันปรับขึ้นเนี่ยมันสามารถปรับได้ถึงยกสองนิ้วค่ะ ปรับได้ยกสองนิ้วด้วยนะ โช้คหน้า ค่ะ Robust นะคะ Robust อาร์ บี ทู นะคะ โช้คเป็น Twin tube นะคะ เป็นโช้คน้ำมันสามารถปรับได้ทั้ง สิบสอง ระดับ รับรองขับไปแล้วนวลเนียนแน่นอนค่ะ ว้าว ติดตั้งเสร็จแล้วนะคะสำหรับโช้ค Robust นะคะ รุ่น อาร์ บี ทู นะคะ ตัวนี้เป็นโช้คน้ำมันค่ะ เป็นระบบ Twin tube นะคะ สามารถปรับความนุ่มนึบได้ทั้งหมด สิบสอง ระดับนะคะ ถ้าใครต้องการขับแบบ นิ่มๆนะคะ ก็ปรับไปที่เลเวลอ่อนก็คือเบอร์ที่อ่อนก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการจะบรรทุกคนบรรทุกของมีเพื่อนร่วมทางไปไปด้วยกันเยอะๆนะคะ ก็ขอให้แนะนำปรับเป็นเลเวลที่สูงขึ้นนะคะ เป็นแบบ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อย่างนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นตัวปรับในข้างหลังนะคะ และเราจะพาชมในด้านหน้านะคะ ซึ่งสามารถปรับได้เองง่ายๆเหมือนกันเลย
และนี่ก็คือในจุดของโช้คด้านหน้านะคะ ตัวปรับก็จะอยู่ตรงนี้ ต้องมุดไปปรับนิดนึงนะ แต่ว่าสะดวกง่ายต่อการใช้งานมากๆเลยนะคะ